สวัสดีครับวันนี้ เราอยู่กับพี่ดำนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป แกล้งเน็ตหลุดใน โหมดหมาป่าเดียวดายนะครับ ไปดูกันนะครับว่า ผู้เล่นที่เขาจะ อยู่ฝ่ายตรงข้ามนะคะเขาจะทำยังไงไปดูกันนะครับ ดีนะครับเราก็ไม่ต้อง ซื้อปืนนะครับ เดี๋ยวถ้านู้นฝั่งนู้นซื้อปืนเราก็จะยืนนิ่งนะครับ ยืนเดือดๆเลยนะ ถือปืนเดือดๆเลย แกล้งเน็ตหลุดนะครับ แกล้งเน็ตหลุด อุ้ยผู้หญิงซะด้วย
อยู่นี่ไง
โอ้โหหัวแตก เอา ทำศพซะด้วยเอา เดี๋ยวดูใหม่นะครับว่าถ้าเขาได้ซ้ำศพจริงหรือเปล่า โอ้พี่ดำไม่ได้เรื่องเลย โอ้พี่ดำ รู้ไหมว่าทำไมพี่ดำถึงรู้ซ้ำศพ
ไอสัตว์หาเงินนะหาเงินแดกข้าวเป็นมื้อๆก่อนไอ้เหี้ย
พี่ดำหล่อเกิน พี่ดำของเราหล่อเกินเลยโดนซ้ำศพ ไม่ต้องมาอิจฉาพี่ดำของผมนะครับพอดีพี่ดำของผมมัน แน่อยู่แล้วครับ โอ้ย ซ้ำศพมาด้วยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้เดี๋ยวเจอผม เดี๋ยวรอเกมสุดท้ายนะครับผมจะยิงเขาเกมสุดท้ายนะ ไม่รู้ ว่าจะชนะหรือแพ้ถ้าแพ้ก็แพ้ไปนะครับ ดูนะครับพี่ดำของเราหล่อเกินจนโดนซ้ำศพอ่ะ คือแบบ สาวเขาหึง เขาห่วงนะครับ เขาหึงพี่ดำกันนะครับ เขากลัวพี่ดำเกิน โอ้โห โหเราเจอแม่สาวซ้ำศพ ทำทรงตั้งไอวอ คลิปนี้ก็จะประมาณ5 นาทีมั้งไม่รู้ เราดู เก็บนี่ก่อน โอเค เฮ้ยทำศพเฮ้ย ได้เดี๋ยวเกมนี้ผมจะยิงนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะยิงนะ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะยิงเลย ผมไม่สนแล้ว ผมจะได้อัดตัวนะผมไม่ยิงหัว ผมยิงหัวไม่เป็น อ้าวหัวแตก
เฮ้า ตายแล้วเหรอ
เป็นไงเป็นไง
เม็ดเดียวเองนะ
ซ้ำศพเหรอซ้ำศพเหรอ
เข้าหัวเต็มเต็มกระบาลแยก เฮ้ย หัวแตก
ไปหัดใหม่ๆนะน้อง ตุ้ม โอ้โห ใครทักมาเนี่ย เอา ไหวไม่โดนไหว โป้ง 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 เอาหัวแตก โอ้โห 4 นาทีแล้ว คลิปยาวเกิน เกมนี้ผมจะเลือกเป็นซองยาวนะครับ อุ๊ยไม่เอาดีกว่าปืนมันแรงเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาปืนกากๆมันกากๆนะ ผมไม่เอาปืนโหดๆหรอก เพราะว่า ผมน่าจะสู้เขาไม่ได้ปืนโหดๆอะ ป้อง เอาหัวแตก ไปเก็บสุดท้ายแล้ว ตายแน่ โดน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  บ้อง โดนโดนเฉย เอา นี่สาวน้อย เนี่ยทำศพมาทำศพกลับ แล้วสุดท้ายแล้ว เกมนี้ รอลุ้นนะครับว่าผมจะชนะหรือแพ้ ถ้าแพ้ผมก็จะลงเหมือนเดิมนะคลิปเนี้ยถ้าผมแพ้ผมก็จะลง ถ้าคลิปเนี้ยผมก็จะลง ถ้าผมแพ้นะ โอ้ย โอ้ย โอ้ผมแพ้
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
โดนซ้ำศพด้วย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เรามาดูกันนะครับว่า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ถ้าผมเชิญเขาไปเขาจะด่าผมหรือเปล่า
ไอ้สัตว์โอ้ย